สวัสดีค่ะคลิป2นะ อันนี้เป็นผ้าอัดกาวนะคะเราเอาไปตัดนะคะเวลาเราเอาไปตัดช่างก็จะลดให้50 บาทนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันอัดผ้ากาวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ของพี่สาวคุณสุนะคะ ตัดออกมาก็สวยนะคะผ้าที่อัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้วแล้วเราเอาไปตัดนะคะ ช่างเขาก็ไม่ต้องอัดกาวแล้วที่สำคัญผ้าอัดกาวเนี่ยคือเขาอัดมาจากเครื่องใหญ่นะคะผ้ากาวก็จะเนียบฝานะคะเนาะอันนี้ของพี่สาวคุณสุเองนะคะพี่แดงเนาะ ก็ใส่ถุงไว้ให้แจ เดี๋ยวแจกลับมาจากกทมนะคะ หน้าที่ของคุณสุก็นะคะทำให้พี่เขา นะคะที่ <coughs> ขอโทษนะคะ <coughs> อันนี้ของคุณสุนะคะรู้สึกก็จะตัดเขาตัดมาให้ ลูกค้าเจ้าของเองนะคะอันนี้ของคุณสุคุณสุก็ไม่รู้นะคะว่าคุณสุเอาอะไรไปให้หลานตัดบ้างนะคะอันนี้ของคุณสุโอ้ สีส้มนะสุเขาเขียนว่านาสุก็แปลว่าของคุณสุเองนะคะ สีส้มเนาะ <laughs> สีส้ม เดี๋ยวคุณสุจะใส่ให้ชมวันพฤหัสเนาะ นะคะของคุณสุไม่ต้องต่อนะคะของสุไม่ต้องต่อ ของคุณสุเอง <laughs> ตัวนี้ของคุณสุเองค่ะนะคะเอาดีใจจังเลย <laughs> ดีใจจังเลยที่ได้กับเขาด้วยนะคะ เขาเขียนว่านาสุ <laughs> ก็ขอบใจนะคะขอบใจคนตัดเนาะ อันนี้ของนาสุอันนี้ของ พี่แดงนะคะ <laughs> เขาให้ทุกคนเลยช่างตัดเนี่ยนะคะ <laughs> แล้วก็ของอันนี้ของใครคะ ป้าตุ ป้าตุเนาะ ไปดูซิ พี่ตุนะคะพี่ตุนี่เขาก็ อยู่กาฬสินธุ์นะคะ เขาตัดป้ายนะคะเขาตัดป้าย ลายพวกนี้นะคะเวลาตัดออกมาเขาจะสวยนะคะไทยเรือรุ่นเก่าตัดออกมาสวยมากนะคะ ตัดป้ายนะคะตัดป้ายก็คือ จะมีกระดุมข้างนะ ดุมปั๊มอย่างดีแล้วก็มีที่เกาะนะคะแล้วก็จะมีโบข้างในนะคะ มีโบข้างในนะคะ ตัดป้ายนะคะ อันนี้เรียบร้อยนะคะ <laughs> สวยดีสวยดีนะคะก็แอบดูไปนะคะ ตอนนี้คุณสุยังเหลืออยู่นะคะ250 บาทเดี๋ยวคุณสุลดเหลือ240 บาทนะคะเขาเรียกไทยลื้อไทยลื้อลายเก่างานพวกนี้ก็จะสวยนะคะ ก็จะสวยเขาจะเก๋ดีนะคะ เดี๋ยวรอชมนะคะ สุใส่ถุงไว้ให้ เดี๋ยวนะคะคุณสุขอถุงไปเอา เราก็ <coughs> ทำแบบธรรมชาติเลยเนาะ <laughs> อย่าคิดอะไรมากอัดแบบธรรมชาติจะไปเชิงธุรกิจเกินไปนะคะ มันเล่าสู่กันผ่านฟังนี่แหละเนาะ นะคะแล้วก็รัดไว้ให้เขาวันนี้ก็มีของพี่แดงพี่สาวสุและของพี่ตู้นะคะพี่ตู้คือญาติธรรมนะคะญาติธรรมนะคะแล้วก็ของ เดี๋ยวนี้ดูซิว่าเป็นของใคร คุณแม่ชีทัศน์ <laughs> แม่ชีทัศน์นะคะแม่ชีทัศน์เนาะ เสื้อไม่กี่ผืนโอเคนะคะ แม่ชีทัศน์นี่น่าจะต่อผ้านะ คิดราคาขึ้น ช่างขอขึ้น50 บาทนะคะ อันนี้เป็นลาย เป็นลาย พม่า ลายพม่าลายเก่านะคะสีส้มนะคะคุณสุก็มีตัวหนึ่งนะคะ แต่สำเร็จนะ ต่อผ้าข้างในอ๋อถึงว่านะต่อผ้าข้างใน ที่ช่างก็ต่อผ้าเพราะว่าสะโพกต้อง40ขึ้นนะคะถ้าเลย41เมื่อไหร่คือต้องต่อผ้านะคะถ้างั้นมันจะเหน็บเข้าไปเข้ามาถึงนี่ไม่ได้นะคะ ถึงนะถึงเนี้ยเขาต้องเหน็บเข้ามาถึงนี่เพื่อเวลาเดินมันถึงไม่เปิดนะคะ อันนั้นเป็นเทคนิคของช่างเขานะคะ สีทัศน์นะ ต้องดูว่าคุณสุคิดต่อผ้าไหมถ้าไม่คิดคุณสุก็จะบวกอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ของ อ๋อยหมออ๋อยค่ะของหมออ๋อยเนาะ นี่คุณหมออ๋อยน่ารักน่ารักนะคะ ตัดประจำ <laughs> ตัดประจำนะคะ อ๋อโหวันนี้ตัดออกมาสวยมากเลยนะคะ ตัดผ้ากาวออกมาแล้วสวยมากเลยนะคะ ดูสิคะ ตัดผ้ากาวแล้วแบบ เนียบมากเลยนะคะอันนี้ตัดป้ายนะคะ กระดุมปั๊มอย่างดีนะคะ อ่อยนะคะ ตัวนี้สวยนะคะคุณสุยังเหลือนะคะถ้าใครต้องการสีนี้นะคะ ไทยลื้อปักสีนี้สีกะปิโนตนะคะตัดออกมาสวยมากนะคะ นะคะ250 บาท ค่าตัดป้ายนะคะ350 บาทนะคะแต่ก่อน300เพราะว่าช่างเขาขอเพิ่มนะคะผ้าอัดกาวเขาแพงนะคะ เนาะ ก็ต้องให้เขานะคะถ้าเขาขอเราต้องให้นะคะ เราต้องให้เขาเนาะ เราจะไป เบียดเบียนซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าเขาขอเราต้องให้เขานะคะ ดูสิคะสวยแค่ไหน สวยจริงๆนะคะสวยไม่มีทิฏฐิว่านะ ตัดป้ายนะคะ350 บาทค่าตัดนะคะ ค่าตัดนะคะ นี่ของหมออ๋อยเขา หมออ๋อยนะคะ เดี๋ยวจะไลน์ให้เขา เป็น อยู่กาฬสินธุ์อยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะคะเดี๋ยวจะไลน์ให้มารับนะคะ ตัวนี้ของใครอีกเนาะ คุงนะคะ KHUA โอเค เดี๋ยวเราดูนะคะ น้องในซื้อเยอะนะคะ ตัดสำเร็จค่ะ ค่ะเขาตัดสำเร็จนะ นี่ตัดสำเร็จ ก็สวยนะ โอเคนะคะ ตัวนี้เขาไม่ต่อผ้านะคะ เขาคง คิดว่าพออ้อมแอมไปได้นะ <laughs> พออ้อมแอมไปได้นะคะ คง แอบดูไปจนให้หมดถุงแล้วค่ะ นี่ของ พี่มาลีนะคะคุณมาลีเนาะ คุณมาลีนี่ตัดอะไรเดี๋ยวเรา ขอดูนะคะ คุณมาลีนี่มีสองผืนอีกผืนหนึ่งกำลังตัดอยู่นะคะพอดี ลืมใส่ไป นะคะ ไทลื้อตัวเก่านะคะ ไทลื้อตัวเก่าไทลื้อนี่เวลาตัดออกมาสวยนะ ไทลื้อตัวสอง แต่ก็สูหมดแล้วนะคะลายเนี้ย ลายนี้หมดแล้ว โอ้ลายนี้เหลือสิเหลืออยู่ ลายนี้เหลืออยู่นะคะก็จะเหลืออยู่ ไทลื้อตัวเก่าเนี่ยตัดออกมาสวยทุกตัวเลยค่ะ นะคะ สวยทุกตัวนะคะ ถ้าตัดช่างเขาของวดหน้า ว่าจะมานี่ก็คือเขาขอเพิ่ม50 บาทนะคะ ถ้าตัดสำเร็จก็400นะคะ ขอเพิ่มเราก็ต้องให้เขาเพิ่มเนาะ อันนี้ของใครเนี่ยทำไมเยอะจัง ของคุณปัญญารัตน์นะคะ ของคุณปัญญารัตน์นะคะเดี๋ยวอ่าน คุณปัญญารัตน์มี ป้ายซ้ายมาฝาป้ายซ้ายมาฝา ปัญญารัตน์นะคะ ปัญญารัตน์เนาะ ไปซ้ายมาคุณสุไม่ค่อยถนัดอะซ้ายมาฝา ซ้ายมาฝาคือมาอย่างนี้นะต่อผ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไงก็มีขี้ได้เดี๋ยวจะตัดออกให้เขานะคะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก ต่อผ้าข้างใน นะคะต่อผ้าข้างในนะคะ เดี๋ยวคุณสุก็จะไปดูว่าคุณสุคิดลูกค้าค่าต่อผ้าไหมนะคะถ้างั้นคุณสุขาดทุนนะคะเพราะว่าช่างเขาคิดคุณสุ ค่าต่อผ้า70 บาทนะคะถ้าเกิดคุณสุไม่คิดลูกค้าคุณสุก็จะขาดทุนนะคะขาดทุนทันทีเลยคุณสุไม่ได้อะไรเลยนะคะ นะคะ อันนี้ตัดเหมือนกันนะคะ เป็นผ้าเชียงตุงนะคะผ้าเชียงตุงนะคะ ผ้าสวยดีนะคะแต่ป้ายมาฝั่งนี้คุณใส่จะถนัดฝั่งนี้แต่คุณสุ ตัดสำเร็จกับตัดป้ายเนาะ ป้ายคนละมุมนะคะ <coughs> ผ้าเชียงตุงนี้ตัดออกมาเขาจะเนียบนะคะ เนียบเดี๋ยวก็จบ โอ้แป๊บหนึ่ง